ເອົ້າ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີຕອນສວຍໆ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍບໍ່ມີວຽກມີງານໄປທາງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາລ້ຽງຄວາຍ. ວຽກເຮົາກໍຄືລ້ຽງຄວາຍມື້ນີ້. ຄວາຍມີ 4 ໂຕ ແມ່ສອງລູກສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເລາະລ້ຽງຢູ່ໜ້າໝໍລຳສຽງເດັດ ໃກ້ໆບ້ານນີ້ແຫຼະ. ຫຍ້າເພິ່ນຫຼາຍໃນສວນເພິ່ນ ເຮົາກໍເລີຍເອົາຄວາຍມາປ່ອຍລ້ຽງ. ຄວາຍມີ 4 ໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາຍກໍຊື້ມາດອກເນາະ ຊື້ເພິ່ນມາ ແຕ່ວ່າຖ້າຫາກວ່າຜູ້ໃດຕ້ອງການຢາກເອົາໄປລ້ຽງຕໍ່ກໍຕິດຕໍ່ມາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ ລາຄາແບ່ງປັນທຳມະດາ ຊິບໍ່ໄດ້ຂາຍແພງໃຫ້ດອກ. ຕອນນີ້ກໍສວຍ ແດດຈ້າເລີຍມື້ນີ້ ບໍ່ຄຶ້ມ. ພຸ້ນ ໝໍລຳເພິ່ນກໍເຮັດອີ່ຫຍັງມົວໆຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ. ໄປ ເຮົາຊິເລາະໄປຫຼິ້ນນຳເພິ່ນວ່າເພິ່ນເຮັດອີ່ຫຍັງຢູ່ໜອງສາເພິ່ນພຸ້ນໃດ໋. ນີ້ຄວາຍກໍໄດ້ ຄວາຍແມ່ກັບລູກ ຫາງໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າມັນແກ່ແດ່ແຫຼະ ຄວາຍກໍໄດ້ ຍັງຈ່ອຍຢູ່ ຄວາຍກໍໄດ້. ແມ່ລູກ ລູກໂຕເຖິກ. ນີ້ໂຄມທີສອງ ນີ້ກໍແມ່ນລູກເຖິກຄືກັນ. ເຮົາກໍຊິປ່ອຍລ້ຽງຢູ່ແຖວຂ້າງໜອງສາເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ຫຍ້າກໍພໍມີກິນຢູ່. ພຸ້ນເຈົ້າຂອງເພິ່ນກໍໄດ້ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງຢູ່ຄັນໜອງສາ. ເປັນສວນບັກໝີ່ເພິ່ນແຖວນີ້ ປູກໄດ້ຫຼາຍປີແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນຕາຍຫຼາຍ. ບັກໝີ່ແຕ່ກີ້ຫຼາຍຂະໜາດ ແຕ່ວ່າເຮົາແນມເຫັນຕົ້ນມັນຕາຍນີ້ກໍຫຼາຍ ຍັງເຫຼືອຢູ່ກໍບໍ່ຫຼາຍຕົ້ນປານໃດ. ອັນນີ້ເປັນສວນໜໍ່ໄມ້ ເພິ່ນປູກໄວ້ກິນ. ໜໍ່ໄມ້ຈູນີ້ກໍຍັງເຫຼືອບໍ່ຫຼາຍ ບັກຕັດເອົາລຳມັນໄປເຮັດຮົ້ວແດ່ ຍັງເຫຼືອແດ່ແຕ່ທາງພີ້. ອາດຊິເປັນໜໍ່ໄມ້ຫວານບໍ່ ຫຼືໜໍ່ໄມ້ຫຍັງແຫຼະ ກໍໃຫຍ່ແດ່ໂຕນີ້. ພີ້ ໜໍ່ມັນເຮັດຈະໂກະຢູ່. ນີ້ ບໍ່ອຶດກິນ ກໍນີ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີເດ້. ໂຕຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ໆ ກໍນີ້ກໍ ປາຕິ ນີ້ ໜໍ່ເຮົາຂານີ້. ໂອ້ ໂຕ ໜໍ່ໄມ້ຈຳພວກນີ້ຍັງຫຼາຍຢູ່. ພຸ້ນ ກໍມັນ ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ທັງນັ້ນເລີຍ. ໂຈໂກເຈເກຢູ່ແມ່ນເບິດນີ້ ໜໍ່ໄມ້ນີ້.
อยู่สวนป่าไผ่เพิ่น ฮ่มดีขนาดเด้ นี่กอนี่ก็มีหน่อไม้นี่ หน่อโตดมัน โอ้ อยากกินข้าวก็บ่ยากพี่น้องเอ้ย หาเอาหน่อไม้ในสวนเพิ่นนี่แหละไปแกงนี่ นี่ก็แม่น สิชวนเพิ่นหาหน่อ ชวนเพิ่นเอาหน่อไม้ไปแกงกินอยู่ กอนี่ก็แม่น เอ้ย มาเลาะเบิ่งกอทางนี้ โอ้ บ่อนเพิ่น <laughs> นอน โอ้ เพิ่นนอนเฝ้ากอหน่อไม้เด้นี่ เป็นพ่อใหญ่พระ พ่อใหญ่สาเฝ้าสวนเลยเด้นี่ ไผมาลักเอาหน่อไม้นี่เจอแน่โลด เออ ไผมาลักเอาหน่อไม้เจอแน่ว่าซั่น พี่ อ๋อ กอนี่แฮงหลายอยู่เด้กอนี่ นี่ กระโตดมัน พี่ อ๋อ ตัวใหญ่นะ กินสองหน่อก็บ่เบิดเด้นี่ ลำมัน หน่อไม้อิหยังนี่เนาะ หรือว่าหน่อไม้หวานบ่ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้หยัง ลำมันใหญ่ดีเด้แหละ หั่น พี่ โอ้ บ่ได้เอาไปปลูกเนาะ นี่ๆๆ เอาไปปลูกได้นี่ นี่ ง่ายแหละบ่อนปลูกนี่ มันล้มลงนี่ งัดเอาเลยนี่ สับเอาไปปลูกได้นี่ โอ้ หน่อนี่ก็ใหญ่ โอ้ กอนี่แรงหลายนี่ พี่ เอาตัว นี่ แกงสองหน่อนี่ก็โอเคแล้วนี่ โอ้ เศรษฐกิจพอเพียงเพิ่น ย้อนความดุความหมั่น นอกจากเพิ่นปลูกหน่อไม้แล้วนี่ ปลูกหมากมี่ แล้วก็มีหนองปลาอีกเด้ เพิ่นเลี้ยงปลาอยู่หนองบ่ อันนี้เป็นบริเวณสวนเพิ่น มีโฮงสีพร้อมสำหรับสีข้าว เพราะว่ามันบ่ไกลกับบ้านเด้ นี่ๆ บ้านก็ได้ประมาณ จากบ้านมานี่ประมาณ 100 กว่าเมตร เพิ่นได้นาตีนบ้าน ไป เฮาสิเลาะลงไปเล่นนำเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่พุ้น มาเลี้ยงควายก็เลยมาปล่อยในสวนเพิ่น ก็ถ่ายบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่สวน ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็น เป็นวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาเฮา ต้นบักมี่ตัวนี้ก็ได้บ่เป็น กายยามมันเป็นเนาะ พี่ ต้นมันตายนี่หลายเด้ นี่ก็แม่น แนมเห็นง่าสักหลากจิหลีนี่ มันตาย มันได้หลายปีแล้วมันตาย ไป เฮาปล่อยควายกินหญ้าพุ้น ควายกินหญ้าอยู่แถวนี้แหละ เฮาก็เลาะเลี้ยงเล่นชมวิวแถวนี้ เป็นหนองสาเพิ่น เพิ่นเลี้ยงปลาหลายเด้ปีนี้ น้ำกุ้มตลอดแล้งเลย เป็นสองหนอง นี่ก็แม่น หนองนี่ปลาค่อเลี้ยงลูกสองสามแม่ได้ หากบ่มีปัญญาเอามัน บ่จักหลายเสียวมัน ปลามันหก มันมีแต่ปลาแหน่ อันเด้ผู้เจ้าเพิ่นก็ได้ ตอกปอกๆ อยู่ โอ้ เฮ็ดหยังเว้ย ฮะ โอ้ เฮ็ดขัว เฮ็ดสะพานไม้เด้ ไต่ โอ้ บ่อนนี้มันคันขาด ขาดแล้วข้ามไปยาก เพิ่นเฮ็ดขัวพี่น้องเอ้ย ขัวไม้เฮา หรือว่าสะพานไม้ กะ ในไม้ตัวนี้เอามาแต่ไสตัวนี้ เอาในผายนี่บ่นี่ ลำมันนี่ ฮะ โอ้ พอดีคนไต่ได้ รถจักรก็ไต่ได้เนาะ แต่ว่ารถไถรถใหญ่ไต่บ่ได้ เฮ็ดพอได้เพิ่นชมเลาะหนองสาเพิ่นเด้ ยามเช้าๆ เพิ่นเคยย่างเลาะพุ้น ชมย่างออกกำลังกาย ไต่ตามคันเลาะเลียบหนองสา นี่ นี่ เกี่ยวไปเกี่ยวมาพี่ ออกกำลังกายเลย บริเวณอ้อมฮอบหนองสา เพราะว่ามีเช้ามื้อหนึ่งเพิ่นเคยย่างข้ามนี่ตะกี้ เพิ่นล้มมื่นอยู่นี่เด้นี่ ก็เลยคิดค้นไอเดียมาว่าเฮ็ดขัวก่อนว่าซั่น ไต่ไปมาสะดวก มันก็เลิกเติบได้ ย่างไปลำบากเวลาย่างออกกำลังกายยามมื้อเช้า บ่หักดอก โอ้ ไม้หยังอันห้าวมันนี่ ไม้จิกบ่หรือไม้หัง
ไม้กอกเหลือง
ไม้กอกเหลือง โอ้
ไม้หยัง กอกเหลือง กอกเหลือง ไม้กบ
โอ้ ตัวคันมันนี่ไม้อันนั้นเด้นี่เนาะ ไม้เตะน้ำบ่ บ่เด้อ บ่หักบ่นี่ ตัวทางข้างมันนี่ นี่ห้างน้อย เบิ่ง เฮาสิย่างไปทางนั้น ฮะ ลองไต่เบิ่งของเพิ่น บ่ทันแล้วดอก หากไต่รบกวนเพิ่นก่อน นี่ ขึ้นไปนี่ ผักเกษตรนี่ขนาดหลายอีหลี เต็มทีบเลยพี่น้องเอ้ย คันปลาขึ้นมาหนองนี่แหละ เอายากเลย ปลาค่อก็มี แต่ว่าเฮามาตึกแหมื้อนั้นบ่ได้ มันหก คันมาอยู่หนองนี่สบาย ตึกเอาง่ายนี่ มันแปน เลี้ยงปลาหลายอยู่บ่ปีนี้ จักถุง
ปลาปล่อยปลาละล้านสาม ล้านสี่
ล้านสาม ล้านสี่ ประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะ มีได้จักถุงค่ะว่าจักโต จักพันโตประมาณว่า ประมาณ 2,000 โต ปลาหยังในเลี้ยง ฮะ ปลานวลจันทร์ ปลาปากแน่ <laughs> หนองนี่บ่ปีตะมิดเลี้ยง ตัวเลี้ยงปีตะมิดเลี้ยงปลาดุกกันเลย บ่ หนองนี่แหละเนาะ แต่มันบ่ทันได้ใหญ่เนาะ ช่วงนี้เริ่มหนองตะมิด เพิ่นดุดหนองตะมิดพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาดุดหนองใน 4,000 บาทแหละ มาปล่อยปลา ปลาดุกก็นับลงคือว่าเท่าไหร่ จักโตก็ 200 โตบ่ จักโตก็ปลาดุกปล่อยลงนะ ฮะ 1,000 โต บัดจูบแล้วได้จักเหลือจักโต เหลือปลาดุกสองสามโตท่ำแขนนี่ ปีนั้นแหละเป็นตาหน่ายแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นปล่อยได้รับผลนะ ปีกายนี่ขายได้จักโลเลย ได้ 170 โล <coughs> ขายโลหนึ่งเท่าไหร่ ขายโลหนึ่งเท่าไหร่
80 บาท
เป็นเงินกีบ 50,000 เนาะ 50,000 ປະມານໄດ້ເງິນ 10,000 ກວ່າບາດນີ້ແຫຼະ. ປີນີ້ຫຼາຍກວ່າປີກາຍນີ້ບໍ່ປ່ອຍ?
ຫຼາຍເດ້ ປີກາຍນີ້ປ່ອຍ 500,000 ກີບ.
ໂອ້ ປີກາຍນີ້ປ່ອຍ 500,000 ກີບພີ່ນ້ອງ ປີນີ້ປ່ອຍ 1,700,000. ອັນນີ້ແຫຼະ ຊີວິດໝໍລຳກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຢູ່ນຳໄຮ່ນຳສວນ ເບິ່ງ ຄືບໍ່ຢາກເຫັນປານໃດ ໝວກປົກໄວ້ນະ. ໝໍລຳສຽງເດັດ ຈານເພັດຄົນເດີມ ກ່ອນລຳຄັບເວີໄໝໄທຕາມຫາວາສະໜາແມ່ນເພິ່ນແຫຼະ. ມານັ່ງລ້ຽງຄວາຍກໍເລີຍມາເບິ່ງເພິ່ນເຮັດຄົວ ໄອເດຍຂອງເພິ່ນ <laughs> ຄົນມີໄອເດຍດີ. <laughs> ອອກໄອເດຍເອງບໍ່ ຫຼືໃຜອອກໄອເດຍໃຫ້ແດ່ນີ້? ເຮັດເອງເລີຍ ໄອເດຍເອງ. ໂອ້ ຫາເກັບໄມ້ເສດໆເນາະ ມາເຮັດກໍໄດ້ ຖືວ່າຄົນມີຫົວຄິດປະດິດສ້າງເອົາມາດັດແປງ ໂດຍທີ່ໄມ້ທຳມະຊາດເດ້. ຂາດຫຍັງວະນີ້? ບໍ່ ໄມ້ບໍ່ພໍບໍ່? ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງກ່ອນ ໂຕໜໍ່ໃຫຍ່ໆຢູ່ໃນສວນນະ ແມ່ນບໍ່ໜໍ່ໄມ້ຫວານ? ຮະ?
ໜໍ່ໄມ້ຫຍັງ? ໜໍ່ໄມ້ກິນຊຸ່ມກິນຊິງ.
ໜໍ່ໃຫຍ່ຂະໜາດເນາະ. ພໍດີເຖິງໜ້ອຍໜຶ່ງ ລະວັງເດ້ ກາຍຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງນະ. ຕອກຕະປູໄດ້ຢູ່ບໍ່ລະ? ເຈົ້າໜ້ອຍຕົວໄອ້ເຈົ້າຂອງຕົກ ບຶ້ມລົງໜອງນະ ໂອ້ຍ ອັນຕະລາຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມານັ່ງເບິ່ງເພິ່ນເຮັດສະພານ. ເບິ່ງໄອເດຍເພິ່ນ ເພິ່ນອອກໄອເດຍແບບ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຖອດຖອນບົດຮຽນນຳເພິ່ນ ເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປເຮັດສະພານຢູ່ນາ.
ໂຕນີ້ລຳໃຫຍ່ໄມ້ກອກເຫຼື້ອມເດ້ ເພິ່ນເກັບເອົາໂລດເດ້ ໄມ້ຕອກເຫຼື້ອມ. ຕອນນີ້ກຳລັງສັງເກດເບິ່ງ ຊິເຮັດໄປໝົດເດ້ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ແຫຼະ ມັນ ສົນມັນເຫຼືອ ເພິ່ນໃຊ້ໄມ້ໂຕນັ້ນມາດາມອີກ. ເອະ ສີຄຶ້ມໆມາອີກແລ້ວ ຄືຝົນຊິຕົກ ວ່າອອກ ວ່າເຂົ້າຢູ່. ເອົ້າ ຈະວ່າໄດ້ອີກບັດນີ້. ບໍ່ໄດ້ວ່າເຮັດຮາວຈັບບໍ່ເວີຍໂຕນີ້. ບັດແລ້ວຊິໃຊ້ຮາວຢູ່ບໍ່ ຮາວຈັບ? ໃຊ່ລະຄວາຍເຮົາບັດນີ້ ເຮົາແຕ່ມານັ່ງຫຼິ້ນນຳໝໍລຳ ຄວາຍເສຍແລ້ວບໍ່ຈັກ. ໂອ້ ພຸ້ນ ເຫັນຢູ່ ເຫັນຢູ່ພຸ້ນ ມັນຍັງກິນຫຍ້າຢູ່ເທິງພຸ້ນ. ໄປ ຍ່າງເລາະມາຕາມຄັນນ້ອງສາວເພິ່ນກ່ອນ. ລົມພັດເຢັນວີໆເດ້. ໂອ້ ຫວ່າງນີ້ຄັນຂາດນີ້ກະເພິ່ນກະເຮັດສະພານນ້ອຍອີກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໆໆ ໂອ້ ໄອເດຍເພິ່ນນີ້ ມີໄອເດຍແປກໆເດ້ເພິ່ນນີ້ເນາະ. ນີ້ເດ້ນີ້ ເບິ່ງ ຊິລອງໄຕ່ເບິ່ງ ໃສ່ຮາວຈັບຄັກແນ່ເດ້. ນີ້ໆໆ ອຶບ ແຂງຢູ່ບໍ່? ນີ້ ອຶບ ໂອ້ ແຂງຢູ່ເດ້. ໃສ່ຮາວຈັບຄັກແນ່ ມາກໍມານັ່ງພັກຜ່ອນຢູ່ນີ້. ນີ້ ຕົ້ນຮົ່ມໝາກຫວ້ານີ້ ມີບ່ອນນັ່ງຄັກແນ່ອີກ. ເບິ່ງ ຊິລອງນັ່ງເບິ່ງ ແນ່ ບ່ອນນັ່ງເພິ່ນ. ໂອ້ ເຢັນຢູ່ຮົ່ມໝາກຫວ້າ ນັ່ງພັກຜ່ອນຊົມວິວ ຊົມເບິ່ງປາ ປາບອດ. ຮະ ໂອ້ຍ ມົດແດງ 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 ປາເດີ ມີແຕ່ຮັງມົດແດງ. ບໍ່ໄດ້ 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 ນັ່ງພັກຜ່ອນກໍບໍ່ໄດ້ດອກ. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ມົດແດງ ພຸ້ນ ຮັງມັນເວີຍ ຮັງມົດແດງນີ້ ນີ້ໆ. ໂອ້ ໝາກຫວ້ານີ້ຮົ່ມດີຢູ່ ໝາກຫວ້າໃຫຍ່ເດ້ ແຕ່ວ່າມົດແດງນີ້ຍັງຫຼາຍຢູ່. ໄຫວບໍ່ໄຫວ ບໍ່ໄຫວ. ໂອ້ ອັນນີ້ນີ້ ນີ້ໆ ເປັດໄຂ່ນີ້ ນີ້ໆ โอ้ เป็นสีอันนั้นเด้ สีชมพู ไข่หมากหอย ไข่หอยเชอรี่ จับอยู่แถวนี้ หมากหอยเชอรี่หลาย เป็นไข่ จักมื้อสิมาหางมหอยต้มกินอยู่กลางหนองเลย หอยเชอรี่หลาย อันนี้งัวเพิ่น เพิ่นปล่อยกินหญ้าแถวนานี่ แถวนี้บ่ได้ดำ บ่ได้เฮ็ดนา มีแต่ไว้สำหรับปล่อยงัว แล้วก็เป็นหนองเลี้ยงปลา เพิ่นปล่อยช่องทางให้ปลาแล่นไปหากันเด้ ระหว่างสองหนองนี่ ไป ย่างไต่ลองมือก่อน หลบ หนองนี่แปน เพิ่นเลี้ยงหลายกว่าเก่านะ ปีนี้ ครึ้มแล้วก็แดด ครึ้มแล้วก็แดด คล้ายๆ คือฝนสิตก ตอนนี้ก็ตะเว็นประมาณ 9 โมงกว่านี่แหละ ประมาณนี้ ครึ้มมาแล้วก็แดดอีก คล้ายๆ คือฝนสิตกนี่ แผนการมื้อนี้คือสิสำเร็จนะเว้ยเนาะ แล้วบ่มื้อนี้ ให้สำเร็จว่าจั่นแผน ตายเครื่องเลยเด้ ปูมานี่ อ๋อ โต เหลี่ยมตาพี่น้องเอ้ย เอา โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หยุดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มันแดดเลย